สวัสดีจ้าน้องอุ้มจ้า สวัสดีจ้าน้องอิมจ้า มาพอกันอีกแล้วเสียงแจ้แจ้ฟ้าแฝดน้อยน้องอุ๋มอิ๋มคนผู้หายไงอีกแล้วเด้อจ้า คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มนี่กสิพากันเอาขนมปังมาเฮ็ดให้กลายเป็นแซนด์วิช รูปหมีแพนด้านั่นเองจ้าแม่นจ้า อุปกรณ์นี่กสิบ่มีอีหยังหลายเลยเด้อจ้าก็คือ 1. ขนมปังจ้า 2. ใส่ของขนมปังเด้อจ้าสิใส่อีหยังก็ได้เด้อจ้าตามใจคนเฮ็ดจ้าแม่ล่ะจ้าสิใส่หน่อยใส่หลายตามใจผู้เฮ็ดเลยเด้อจ้าแม่นจ้า 3ก็คือแม่พิมพ์เด้อจ้านี่จ้าเป็นรูปหมีแพนด้าเด้อจ้านี่จ้า
แม่พิมพ์
<laughs> ก็สิมี3ตอนเด้อจ้าตอนหนึ่งจ้า 1ตอนเด้อจ้า
สิเป็นสีขาวจ้า
ตอนที่2จ้า ตอนที่ 3 จ้า
ตอนที่ 3 จ้า
สวัสดีจ้า <laughs> อันนี้เป็นรูปหนาบของหมีแพนด้าเด้อจ้าแม่นจ้า คุณผู้ชมจ้า แซนด์วิชหมีแพนด้านี่ก็เฮ็ดง่ายง่ายเด้อจ้าเฮ็ดบ่ยากเลยเด้อจ้า แม่นจ้า เฮ็ดง่ายง่ายจ้าคือจังปอกกล้วยเข้าปากจ้าแม่นละจ้าง่ายก็ปอกกล้วยเข้าปากเลยเด้อจ้าแม่นจ้าผู้ใหญ่
ว่าบ่ถึง
ผู้น้อยก็เฮ็ดได้เด้อจ้า จนว่าสิเป็นสาวแล้วก็เว้าว่าท้องอยู่เด้อจ้า กะสันเฮามาเฮ็ดกันเลยดีกว่านะจ้าขั้นตอนแรกเฮาก็สิเอาขนมปัง
มาถามด้วยจ้ะ
มาใส่ ในแม่พิมพ์เด้อจ้าแล้วเฮาก็สิเอาแม่พิมพ์อีกอันนึง มากดเด้อจ้า มาทาบเด้อจ้า แล้วก็กดอีกกด ปึ๊บ อึบ อึบ ว้าว แล้วเฮาก็สิใส่เด้อจ้า อุ๊ด อู้อิ่มก็ใส่หลายคักแท้พอแล้ว แล้วเฮาก็สิหยิบขนมปังอีกอันนึงเด้อจ้า มาเฮ็ดเป็นหน้าหมีแพนด้าเด้อจ้า จุด ว้าวเสร็จแล้วจ้า แล้วเฮาก็สิเอามาทาบอันนี้เด้อจ้า ทาบเลยอิ่ม เสร็จแล้วอิ่ม ว้าว เทื่อแรกเด้อจ้านี่ชิ้นแรกกะสิบ่ผ่านปานใดเด้อจ้าชิ้นต่อไปกะอาจสิผ่านอยู่เด้อจ้า เอามือกดลงเด้อจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไปอิ่มได้แล้วอุ้ย <laughs> นี่จ้าสิแหลกว่าผ่านนะจ้า ใส่อีกยิ้ม ลงจ้าแม่ <laughs> สิเอามาทาบด้วยจ้า อุ้ย สิเป็นบ่นอวันที่นี่ชิ้นต่อไป <laughs> ปึ๊บ ว้าว แล้วเราก็เอามือกดลงด้วยจ้าคือกันละจ้า อุด อึดอึด หนึ่งสองสามว้าว เปล่ม ใส่ใส่ด้วยจ้า อุ๊ ใส่ใส่ <laughs> จึ๊บจึ๊บ หุย ว้าว อิด หนาหมีมาทับ จ้ะ หมีแพนด้าหมาแพนดี้ <laughs> ปึ๊บ เห็ดหนาอีหยังว่าหันอิ่ม <laughs> กะหนาใส่แห้งไหม <laughs> ปะเขาว่าเสร็จแล้วล่ะ หนึ่งสองสาม ว้าวกดลงอึด จึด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  ปึ๊บ ว้าว ตึ๊บ ว้าว ลึบ โอ้ โอ้ย หาคือกลม เฮ็ดทางสีน้ำเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ตา นี่จ้าว้าวเสร็จแล้วจ้า คุณผู้ชมจ๋าเสร็จแล้วจ้าแซนด์วิชหมีแพนด้าของน้องอุ๋มอิ๋มจ้าน่ากินบ่จ้า
ว้าว
น่ารักอยู่เด้จ้าน่ากินอีหลีเด้จ้านี่กะสันน้องอุ๋มอิ๋มขอซิมฝีมือของน้องอุ๋มอิ๋มกันเด้อจ้าแม่นจ้า
น่ากิน
เอาอันนี้จ้า อันนี้ดีมะนะเอาอันนี้ละ ว้าว ว้าวใส่ช็อกโกแลตจ้า แซ่บอีหลีจ้า เงียบอีหลีจ้า อ้าวอามี่ครับมากินน้ำเอียดดีครับ
ครับ แม่งครับ
สวัสดีครับกันครับ
สวัสดีครับน้องอามีครับ
เอาอันไหนครับ
เอี่ยครับอันนี้ลูกนี่อย่างนี้ครับ
รสพริกเผ็ดครับ พริกเผาครับ
พริกเผา
เอาอันนี้ป่ะครับรสหวานครับ รสใบเตยครับอันนี้รสใบเตยครับ
ใบเตยผสมอย่างครับ
มันมีผสมครับ
ใบเตยอย่างเดียวจับ
ครับ ว้า
ว้าว
ว <laughs> มาครับบังเอียดน้ำครับ บังเอียดครับเดี๋ยวสิกินว่าเบิดครับ ว้า
โอ
ว้ แซ่บครับ คำแซ่บกะแซ่บครับ บังเอียดนะครับ
แซ่บแห้งครับ
แซ่บอีหลีเด้อจ้า คุณผู้ชมจ๋าส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากกินแซนด์วิชฝีมือเจ้าของก็ลองไปหาซื้อแม่พิมพ์มาเฮ็ดเองเลยเด้อจ้ารับรองว่าแซ่บแท้แน่นอนจ้า
นั่นจ้ะ
ก็สั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำในเด้อจ้าแม่นแล้วจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องอุ๋มอิ๋มจ้า มื้อนี้เฮาสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าบ๊ายบายอามิสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายอามิสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย เรื่อยครับ
ไม่รู้
โอ้
เอื้อยเฮ็ดแบบนี้ให้อามีกินอีกแน่เด้อครับครับ
ครับมาครับเอียขอกินน้ำอยากอามิกินบ่เบิดครับ บายบาย